เป็นสิ่งที่ ควรจะทำที่ผมมีประสบการณ์มายกตัวอย่างเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
2 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะน้องชายผมก็อยู่อเมริกาก็เป็นหมอนะ
ค่ะ
แล้วภรรยาก็เป็นแหม่มแล้วก็บอกพี่ เมียผมอยู่ๆโคม่าไปแบบไม่ฟื้นนะโคม่าไป5 วันแล้วเป็นอะไรยังไม่รู้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ จะทำไงอ่ะเพราะว่าเขาตรวจเขาฉายเอ็กซเรย์เขาทำอะไรเยอะแยะเลยก็ยังหาสาเหตุไม่เจอเลยนะ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าผมอยู่ห่างไปตั้งครึ่งโลกนะ
ค่ะ
แต่บอกผมจะพยายามช่วยนะ
ค่ะ
ผมจะพยายามสวดมนต์ให้เขาอย่างอื่นผมก็ทำอะไรไม่ได้นะผมบอกให้แล้วบอกว่าอยู่นะอยู่นั้นอยู่คือเมียเขาไม่รู้เรื่องแล้วอยู่ใน
ค่ะใช้พลังจิต
ICU นะ
ค่ะค่ะ
บอกอยู่ก็เนี่ยกราบจุดธูป9 ดอกกราบเจ้าแม่กวนอิมนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็บอกนี่ผมสวดให้นะแล้วก็
ค่ะ
ผมก็สวดให้ชั่วโมงนะฮะสวดไตปุ้ยจิวเนี่ยนะเพราะอย่างอื่นผมไม่รู้จะช่วยไงแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องชายก็จุดธูปของโน้นนะ
ค่ะ
รุ่งขึ้นปรากฏเมียฟื้นนะ
อ่า
ประหลาดจริงเลย หมอฝรั่งมันยังบอกเฮ้ยฟื้นได้ไงไม่น่าจะฟื้นนะแล้วเดี๋ยวนี้สบายดีแล้วอ่ะ
ค่ะ หาย
เนี่ยฮะ
ก็จะไม่เชื่อได้ยังไง ช่วงนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปชมตัวอย่างของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์พาเมล่าท่านอื่นๆด้วยเลยนะคะเชิญ
นี่บอกแล้วบอก
เรากว่าจะได้ใช้ตั้ง2 เดือน
สบู่และสาหร่าย
จะมาแซงได้ไง กลัวเขาจะสวยเกิน
บอกสบู่สาหร่ายนี่ยังไง พออ่านปุ๊บเนี่ยสบู่สาหร่าย แล้วก็สาหร่ายนี่คือเข้าสมองเลยนะคือประเภทสาหร่ายเกียวทองก็ต้องกินเลย
เข้าสมองเลย เออ
ไม่รู้แบบสมองสั่นคือรู้ว่าสรรพคุณเนี่ยเยอะ
ค่ะค่ะ
และโดยเฉพาะที่เห็นหุ่นอาจารย์นี่ยิ่งอยู่ในสมอง
เมื่อก่อนหนูสิวเยอะกว่านี้อีกนะ
ค่ะค่ะ
หนูก็ใช้ไปใช้ไป มันก็หายไปเอง
ตอนไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้ไปสนใจไง
อ่า
เห็นมันยุบอ่ะมันหายไป
ทีนี้เรื่องของใจได้ไหม
แต่หนูว่าหนูได้ใจมากกว่านะหนูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันแปลกตรงที่ว่ามันมีน้ำพลังปลามโนธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า
หนูก็ไม่เข้าตอนแรกหนูใช้หนูยังไม่เข้าใจเลยนะอาจารย์พูดตรงๆหนูก็ไม่กล้าโทรไปถาม
ฮ่า กลัวโดนดุ
ทุกครั้งที่หนูโทรหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวกลับไปไม่เป็นแล้ว
อืม <laughs>
เห็นตัวจริงแล้ว
เห็นตัวจริงแล้ว
ไม่อย่างนี้แล้วนะสงขลาก็จะพูดในทำนองนี้บอกว่าเนี่ย ใช้แล้วหายไหมมั่งอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
ซื้อไปแล้ว แต่ว่าพี่โทรไปแล้วนะเขาไม่ขายน้องเขาไม่ขายเขาบอกว่าพี่กลัวจริงๆเลยน้องเดี๋ยวถ้าโทรถ้ากลับเดี๋ยวโทรเดี๋ยวถ้าโทรไปอีกเดี๋ยวเขาจะบอกไม่ขายน้องขายพี่ได้ไหม ทำไงดีอ่ะเขาบอก ไปดูใหม่ดีไหมหนูบอกว่าพี่ไปดูก่อนแล้วพี่อยากจะใช้หรอก็เห็นว่ามันดีนะรู้สึกว่ามันก็ดีนะน้องนะมันสาระอะไรมันก็ดีนะอะไรอย่างนี้ บอกว่าให้ความรู้เขาว่าอย่างนี้พี่ก็กลัวน้องกลัวเขาไม่ขายน้องพี่ไม่กล้าโทรไป
กลัว นึกว่ากลัวอาจารย์อุบลดุ
แต่แกก็บอกว่าดุ แกบอกว่าดุแกบอกว่าเสียงนี่นะดุมากเลยไม่เหมือนน้องเลยทำไมน้องเสียงไม่เหมือนแกเอ้าเหมือนกันได้ยังไงหนูบอก มันคนละคนกัน
ถ้าอย่างนั้นบอกให้ท่านผู้ชมโทรไปหาคุณหงเยอะๆโทรมาหาอาจารย์อุบลน่ะเจอดุแน่
ไม่ได้โทรเบอร์ตรงค่ะเพราะเดี๋ยวถ้าโทรเข้ามือถือต้องเจออาจารย์แน่ๆอาจารย์จะต้องบอกว่า ทำได้แค่ไหนแล้วทำบุญได้แค่ไหนดูเข้าใจดูทีวีหรือยังดูกี่ครั้งแล้วบอกดูหลายครั้งเลยค่ะดูมาเกือบ2 เดือนแล้วค่ะเลยบอกเงี้ยแล้วเข้าใจทุกตัวไหมเข้าใจค่ะแล้วรู้ราคาหมดเลยค่ะรู้วิธีใช้ต้องรีบบอกเลยค่ะรีบ present เลยว่าเข้าใจหมดแล้วค่ะราคาก็รู้แล้วค่ะอันไหนเป็นอันไหนรู้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยว จะโอนเงินไปนะคะแล้วเดี๋ยวจะแฟกซ์ไปให้เลยนะคะรีบรวบรับบอกครับครับโอเค ได้แล้วลูกรีบมาบอกลูก
ชัยโยเลย
ลูกแม่สั่งได้แล้วลูกแล้วบอกเนี้ยใช้เวลาอยู่เกือบ2 เดือนนะคะ
มาพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยฉันโทรไปว่ะ ดูดิใครไม่รู้ขายของภาษาอะไรวะเนี่ยบอกไม่ ดีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อฉันก็งงว่ะ ไม่เคยเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนน่ะแทนที่จะห้าม
ไม่เดี๋ยวกูโทรมาเบอร์มา
อาบน้ำ
สบู่ ก็เพิ่งเอา
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
เพราะว่ามันเป็นผื่นแพ้
แพ้ไงอาจารย์
อ๋อเหรอคะ
เราอยู่กับสารเคมี
อยู่กับสารเคมีอ๋อที่คุณปัดเล่าใช่ไหม เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ว่าใช้วันเดียวแล้วหาย
วันสองวัน จากที่มันเป็นเม็ดอาจารย์มันลาก
ด่าง
ยุบ
เหมือนกับ มันจะกลมกลืนกับผิว
มันประทานไปเองหรือเปล่า
แค่วัน
มันอาจจะไม่ใช่จากสบู่อาจารย์ก็ได้หนูอาจจะฟลุกหายเองก็ได้
ไม่ใช่
แต่มันมาจังหวะพอดีกับที่มาใช้สบู่หรือเปล่า
ก็เป็นเพื่อนยังบอกเลยว่ามันจางที่มันเป็นเม็ดเหมือนผดๆขึ้น
จะแดง
มันจะแดง เวลาเจออากาศร้อนๆเจอแดดเจออะไรก็จะขึ้นคัน แพ้
ค่ะ
แล้วก็มาใช้ก็ยังบอกตัดสินใจตั้งนานที่ปัดใช้ดี กินเบียร์4 ขวดก็200 250
เขากินเบียร์เด็กวัยรุ่น
อ๋อ
ก็ ลองซื้อ
งดเบียร์สักขวดหนึ่ง
ตัดใจซื้อสบู่250แล้วคุ้มไหม
อยากจะอาบน้ำเลยเมื่อวาน2 วันอยากอาบน้ำถูสบู่
ค่ะ
ที่มีฝ้าข้างแก้มเนี่ยก็มันหายไปเองหายไปเลยตั้งแต่ใช้มานะคะหายไปโดยที่ว่าแบบเหมือนกับเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องหายต้องหายก็คือ เราก็ใช้ไปสบายๆแล้วมันก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
จำไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ป้าแดงตรงนี้หายไปแล้วเห็นไหมเมื่อก่อนป้าแดงห้อยเต็มหมดเลย
จริงเหรอ
ค่ะตรงตามนี้เห็นไหมคะ
ต้องไปดูรูปคราวที่แล้วเนาะ
ที่คุณน้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าป้าแดงใช้ไปจะต้องกระชับเก็บหมดเลยป้าแดงนะคะ
ค่ะ
ขึ้นไม่เมื่อก่อนโอ้โหห้อยเป็น
แต่ขึ้นทุกคนนะเนี่ยของน้อยเนี่ยขึ้นเยอะ
น่าจะสบู่สีเขียวนี่ค่ะแล้วก็สบู่สาหร่าย
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เลยหนูลองตัว Q10 เลยพอใช้ไปสักเดือนหนึ่งก็ยังไม่มีอาการพอเดือนที่2ก็ขึ้นเต็มเลย
ค่ะ ขึ้นเต็มเลยตกใจฮะ
แล้วพอ ก็ตกใจ
คิดว่าทำไมมันเพิ่งมาแพ้ใช้มาเป็นเดือนแล้ว
นั่นแหละแบบนั้นแหละ <chuckles>
ให้เขาทำอะไรเซ็น
พอ
<chuckles> แล้วทำยังไง
<chuckles> ก็โทรไปหาอาจารย์
ทำไมตกใจแล้วไม่เลิกใช้อ่ะ
เซ็นใบเหลือง แล้วใบขาวให้เขาไป
ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรไงคะ
ค่ะค่ะ
ก็ยังไม่เลิกใช้เพราะว่าเห็นที่อาจารย์ออกรายการเอ๊ะมัน ก็ใช้มาตั้งนานถ้าแพ้มันก็น่าจะแพ้ตั้งแต่ 2-3 วันแรกเนาะ
ใช่2-3 นาทีแรกเท่านั้นแหละถ้าแพ้
ทีนี้มัน 2 เดือนน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยโทรไปถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นที่ตัวไอ้ที่มันสะสมอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็คือเพิ่ม เนี่ยค่ะ
ค่ะ
Balancing มาใช้
ค่ะ
ก็ ใช้ไป แล้วก็ตามขั้นตอนที่อาจารย์บอกว่าให้หยุดวันเว้นวันวันเว้น2วันทีนี้ก็
ค่ะ
เริ่มยุบ
เห็นผลทันตา ต้องกลับไปใช้ตัวเดิมก่อน เพราะว่าตอนแรกเลิกหักดิบ
ค่ะ
เลิกเลย <chuckles> เลิกเลยเป็นทุกคนไม่มีใครเก่งกล้าสามารถเอาชนะได้ค่ะ
เลิกเลย <chuckles> พอวันเว้นวันวันเว้น2วันก็เริ่มยุบๆๆแล้วก็ตอนนี้หนูใช้วันเว้น2อาทิตย์
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ทิ้งทั้งหมด
ค่ะทิ้งได้แล้วเพราะว่าพอสุดท้ายเนี่ยพอวันเว้น7วันเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
เลิกได้เลยแต่ของหนูอะหนูจะเอามันแหมบริสุทธิ์ 100% อย่าลืมสิว่าเราน่ะรับมันมา20ปีนี่มาใช้เนี่ย6เดือน6เดือนโดยไม่ทำอย่างอื่นช่วยเลยนะ ไม่ลดความโกรธไม่ทำอภัยทานไม่ทำบุญให้ทานทั้งนั้นรอพาเมล่าอย่างเดียวในรายเนี้ย
อา
6เดือนเนี่ยโอ้โหนี่แบบได้อย่างนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลย แต่หน้าใสนะหน้าใสเนียน
หน้าก็ใสขึ้น
อืม
มาใช้อันนี้หน้าเขาดีขึ้นวันนั้นหนูก็ทักอ้าวอาจารย์หน้าใสขึ้น คือหน้าเขาจะไม่ดำเหมือนเมื่อก่อน
อืม อา
อายุเท่าไรเขาถามนะอายุเท่าไรให้ทาย
อา อา
บอก50กว่าหน่อยๆ บอก 65แล้ว
ท้าทายนะอายุ
โอ้โฮเขาว่า <chuckles>
65เหรอนะโอ้โฮแต่ผิวสวยมาก
65 แล้วมีคนชมไหมว่าครูนะสวยขึ้น
โอ้ชมกันจนดีใจแต่ก่อนไม่ชอบถ่ายรูปบังเอิญวันนี้เอารูปมาให้ดู
ไหนมาดูแต่สวยขึ้นจริงๆนะคือทุกคนที่ใช้เนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า
ที่ไปเที่ยว
Miracle นะ
พอดีไปเที่ยวนครปฐมไปส่งครูที่โรงเรียน
สวยเนี่ยดูเด็กเลยอะ
ก็จะกล้าถ่ายรูปหน่อยแต่ก่อนไม่กล้าถ่ายรูปเลย
เพราะว่าดูเป็นผู้สูง
ก็ สวแล้ว
สวนะเขาแปลว่าสวยทุกวัน
อ๋อเหรออ่ะก็ยังชั่วหน่อย
ที่แน่ๆเนี่ยหน้าคุณนุกูลเนี่ยสวยขึ้นตอนที่มาใหม่ๆนะโอ้โฮตอนนั้นเหมือนกับคนที่ไม่เอาใจใส่ตัวเองเลย
ไม่ค่ะส่วนมากก็อย่างที่บอกหนึ่ง ขี้เหนียว
อืม
สอง ไม่ค่อยใส่ใจตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วสามก็ไม่รู้จะใช้อะไรอย่างเงี้ยรองที่โรงเรียนนะคะรองผอ
อืม
เขาเห็นคนมาซื้อสบู่แต่พักกลางวันนะคะจะนัดลูกค้าตอนกลางวัน
อาๆ อา
เอาเปิดท้าย เอาผลิตภัณฑ์
<chuckles> เปิดท้ายขายสบู่
ไม่ใช่หรอกคือว่าสงสารเขามาไกลๆอย่างที่ว่าคนประจวบอะนั่งรถไฟมาซื้อ
อา อืม
ก็เหมือนว่ามาแล้ว ไม่ได้ของอ่ะก็เลยเอาติดรถไว้
อืม
เขาก็ถามว่าซื้ออะไรกันอย่างเงี้ยก็เขาบอกเขา โหมาไกลๆมาซื้อแสดงว่าดีดิเอามาก้อนหนึ่ง พอเสร็จแล้วเขาก็ไปล้างหน้าเลยลงมาบอกเขาว่าสบู่บ้าอะไรเนี่ยใช้ปั๊บหน้ามันเนียนนุ่มเลยเนี่ยผู้ชายนะ เขาบอกไม่ใช่สบู่บ้า
คนราชบุรีนี่พูดอะไรแปลกๆเนาะ
มีเนี่ยหลานอีกคนนึงเขาใช้เขาก็ใช้ดีเนี่ยเขาไปพักทานข้าวแล้วเขาบอกอะไรนะคะ ผลจากที่หน้า มาถึงรักแร้ รักแร้เขาดำเขาหาหมอกี่ที่กี่ที่ไม่หายยาทุกชนิดไม่หาย
อืม อืม
แต่เขาฟอกหน้าเสร็จเขาป้ายรักแร้ต่อเดี๋ยวนี้ตรงที่ไม่หายหายแล้วขาว
มันมีความสุขมันมีความสุขแต่ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์อะไรในห้างอะไรหนูก็ใช้เพราะว่าใช้มาหมดไอ้ยี่ห้อกระปุกละ3
ใช้มาหมดแล้ว
4 5 พัน 8,000ก็มี
ใช้มาแล้ว
ซื้อในเขาเรียกว่าดิวตี้ฟรีอะไรต่างๆเวลาเดินทางเนี่ยก็ใช้มาหมดแล้วไอ้ยี่ห้อที่เขาว่าอะไรใช้แล้วก็ธรรมดาแต่พอใช้ของพาเมล่า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ